สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตู้ 2 ระบบ ฮะ สองระบบเลยนะครับตอนนี้ผม run ตัว EBARA 1.5 แรงอยู่ครับผม ในครึ่ง 223 เฟสนะ แต่ตอนนี้จะ คือตู้นี้ใช้ได้ทั้ง 2 ระบบนะครับ ก็คือเป็นทั้งระบบไฟบ้าน AC แล้วก็ไฟแดดแต่ตอนนี้ผมใช้แสงแดดอย่างเดียว นะฮะไฟเข้า DC นะครับ แล้วผมจะลองเปิดตัวปั๊ม MITSUBISHI ซึ่งต่อเป็นStar Delta นะครับตอนนี้ ต่อเป็น Star Delta ต่อ3แรงม้านะครับตัวนี้3แรงม้า นะครับ คือเดี๋ยวผมจะสลับการทำงาน นะฮะก่อนอื่น ต้องปิด off ก่อนนะครับที่หน้าตู้นะฮะ ปิด off ปุ๊บ หยุดละ ก็สลับจากนี้ไปตัวเป็นเบรกเกอร์สะพานไฟธรรมดาทั่วไปครับ นะฮะเปลี่ยนมาเป็นระบบของใช้เป็นของ ตัวหอยโข่งนะครับแล้วเราก็มา on ที่ตู้ เหมือนเดิมนะครับ นะตอนนี้ไฟเข้าตอนนี้เป็น Suntech 285 วัตต์ 8 แผงนะครับOn แล้ว นะฮะ โอเคค่อย run นะครับ อันนี้คือตัวนี้นะฮะ เข้านี้ต่อออก นะครับน้ำแรงมากทีเดียวนะฮะตัวนี้ นะครับ ที่เป็นไฟสองระบบนะครับ ตอนนี้ต่อเป็น220โวลต์3เฟส3แรงม้านะ นะฮะ โอเค ก็ตอนนี้อยู่2 โมงครึ่งนะครับ เกือบ3 โมงเย็นละ285 วัตต์มือ2ด้วยนะตัวที่ผมใช้อยู่ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู submerse กันเดี๋ยวเราไปดู submerse กันนะ อันนี้ก็เรียบร้อยชิ้นเหลือนะ ตัวกระแสอยู่ที่ 4.4 4.5 แอมป์ครับ นิ่งครับตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดนะฮะปิดแล้วเราก็จะไปดูระบบ submerse กันนะครับ ปั๊บปิดแล้วนะครับ ต้องปิดก่อนทุกครั้งนะครับ เราก็มาสับนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปดู submerse กันแล้วก็มาสตาร์ท ปึ๊บตู้เหมือนเดิมนะครับก็จะ ไปเลย เนี่ยคือทางเลือกหนึ่งนอกเหนือจากการที่เราใช้ submerse แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ยัง run ปิด run มาแล้วครับ44 เฮิรตซ์ นะครับ 4.3 แอมป์นะตัวนี้เป็นแรงครึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันท่อ2นิ้ว9ใบพัด ครับเป็นสาย มี2สายนี่คือมาจาก ตัว แผงเส้นนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ไปที่ตัวมอเตอร์ 7แผง 1 2 3 4 5 6 7 ตัว 8 แผงครับ ต่อครับ 8 แผง ประมาณนี้ปึ๊บ วับนี่ไอบาร่าแรงครึ่ง 9 ใบพัดนะครับ 2 นิ้วตัวนี้อัด pressure อยู่ที่ประมาณ 2 บาร์ นะครับ ซึ่ง head ตัวนี้ไม่สูง head ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 30-40 เมตรเท่านั้นเอง 2 บาร์ประมาณน้ำ เริ่มเลย นะ หนึ่งตู้หนึ่งใบ คืออุปกรณ์ใน 1 ชุดใช้กับ ไม่ใช่แผงโซล่า1ชุดใช้กับได้2อุปกรณ์นะครับ แต่ตัวนี้จะเต็มสูบเต็มระบบมากกว่านะครับ เพราะว่ามีระบบกันน้ำแห้งโอกาสอะไรเรียบร้อยอยู่ในตัว โอเค ขอบคุณครับ EBARA 220 โวลต์ 3 เฟสครับ